รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ของนายสมชาติขอร่ม ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแกใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายสมชาติขอร่ม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านแกใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยวิเคราะห์ข้อมูลสภาพบริบท กำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ที่ครอบคลุมภารกิจหลัก และสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ขับเคลื่อนโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โรงเรียนมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตรและนำผลไปใช้ปรับปรุงพัฒนา โดยคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามธรรมชาติวิชา โดยครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม ใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการใช้และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้โดยศึกษานิเทศ และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทั้งจากภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการดำเนินการประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกระดับดี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการตามแผนภูมิโครงสร้างการบริหารทั้ง สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการริเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ได้แก่ ระบบ คิว อินโฟ มาใช้ในด้านการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการ ครูผู้สอนสามารถบันทึกเวลาเรียนผ่านการเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลโดยใช้ระบบ ดี เอ็ม ซี การรับส่งหนังสือราชการผ่านระบบ เอ เอ็ม เอส เอส Plus ระบบจัดสำรับอาหารอัตโนมัติ ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ซี ซี ที โปรแกรมระบบบัญชี และรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี จี พี ระบบการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล หรือ ดี พี เอ และระบบสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านแกใหญ่ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานและองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนพานักเรียนร่วมงานจิตอาสาในโอกาสต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพทั้งในและนอกหน่วยงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ด้านผู้เรียนและด้านครู งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนโรงเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สอง รายการ รางวัลระดับเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สิบสอง รายการ ระดับรางวัลเหรียญเงิน สอง รายการ รางวัลระดับเหรียญทองแดง สอง รายการ และรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขัน เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รายการคิดเลขเร็ว เอ แมท และสุรุกุบุรีรัมย์ ครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ สอง รายการ ด้านสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสถานศึกษาที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ เอ เป็นสถานศึกษาต้นแบบการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง Teacher and School Quality Program หรือ ที เอส คิว พี ทู เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตอนที่ สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทาย การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้กระบวนการนิเทศสำหรับครูในโรงเรียนบ้านแกใหญ่ โดยใช้เทคนิควิธีการนิเทศภายในสถานศึกษา สี่ ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง วางแผน โดยศึกษาข้อมูลสารสนเทศ ประชุมคณะครูเพื่อแลกเปลี่ยนระดมความคิด ขั้นที่ สอง สังเกตการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนและการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ขั้นที่ สาม สะท้อนผล คณะกรรมการนิเทศ ร่วมกันสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้หลังการสอน บันทึกผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ให้ข้อมูลย้อนกลับและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ขั้นที่ สี่ ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูเรียนรู้จากบันทึกวิดีโอการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ไปใช้วางแผนการสอน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ บุคลากรโรงเรียนบ้านแกใหญ่ มีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานและพัฒนาผู้เรียนร้อยละร้อย เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านแกใหญ่ ได้ใช้กลยุทธ์ในการนิเทศภายใน ในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาองค์กรและพัฒนาผู้เรียนได้ตามมาตรฐาน องค์ประกอบที่ สอง ความสำเร็จที่ได้รับมอบหมาย งานที่สำเร็จตามนโยบายของสพปสุรินทร์เขตหนึ่ง หนึ่ง โครงการนิเทศเพื่อการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and พี แอล ซี ด้วยโมเดล พาแซบ ของสพปสุรินทร์เขตหนึ่ง สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนเข้ารับการอบรมโครงการพัฒนาการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลการประเมินด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สี่ คน สาม โรงเรียนมีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยใช้เครื่องมือของสถาบันภาษาไทย ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ระดับดีเยี่ยม สี่ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสพปสุรินทร์เขตหนึ่ง บูรณาการกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับความคุ้มครองดูแลให้มีความปลอดภัยนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเองเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม